เป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์มากทีเดียว ความไม่ลงรอยกันระหว่างอดีตลูกสะใภ้
อืม
และแม่สามีนะครับคืออดีตลูกสะใภ้เนี่ยพาพวกไปทุบกำแพงบ้านของแม่สามี
อา อืม
หลังจากที่เธอเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าแม่สามีไปแจ้งความว่าเธอนั้นปลอมแปลงเอกสาร
อืม
ก่อนอื่นไปดูสภาพบ้านกันก่อนครับว่าเละขนาดไหนครับ
โอ้
นี่ครับคุณผู้ชมลองดูฮะคุณบ๊อบคุณเฟรนช์ฟรายนี่คือบ้านนะ
นี่ไม่เหมือนบ้านเลยนะ
และนี่เป็นห้องนอนของคุณแม่ครับเป็นความเสียหายของห้องนอนนางหวดสวัสดิ์แวงควงซึ่งห้องกำแพงเนี่ยจะเห็นว่ากำแพงถูกทุบหายไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พื้นกระเบื้องฝ้าเพดานเนี่ยกระจุยกระจายไปหมด
อืม
หลังถูกอดีตลูกสะใภ้พาพวกมาทุบนะฮะขณะที่นางหวดเนี่ยไม่อยู่บ้าน ทางด้านนางยุพาพรสวัสดิ์แวงควงลูกสาวของนางหวดก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของตนนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยเลิกรากับพี่ชายไปก็เลยกลายเป็นอดีตพี่สะใภ้
อืม
แต่ว่าก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านนะเพราะว่าไม่มีที่อยู่อาศัยใหม่ทางคุณแม่ทางครอบครัวเขาก็ใจดีให้อยู่ในบ้านนะครับจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่อบต.เข้ามาถ่ายรูปบ้านพร้อมกับแจ้งว่ามีคนเนี่ยไปยื่นเรื่องขอบ้านเลขที่ตรงบริเวณห้องนอนของอดีตพี่สะใภ้ซึ่งมันอยู่ภายในโฉนดที่ดินของคุณแม่ครับ
อืม อืม
พอมาตรวจสอบเอกสารกลับพบว่าอดีตพี่สะใภ้เนี่ยแหละปลอมแปลงลายเซ็นของแม่จะโอนชื่อเป็นชื่อตัวเอง
อืม อา
แม่เขาก็เลยอ้าวแบบนี้ไม่ได้สิ
อืม
ฉันอุตส่าห์ใจดีให้อยู่แล้วยังมาปลอมลายเซ็นแบบนี้อีกคุณแม่ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.หนองแวงควงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ยื่นคำขาดเลยนะครับให้อดีตพี่สะใภ้ต้องออกจากบ้านภายในเจ็ดวัน
อืม อืม
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกอดีตพี่สะใภ้ไปรับทราบข้อหาปลอมแปลงเอกสารจากนั้นก็ทำข้อตกลงกันครับว่าเดี๋ยวจะให้พี่สะใภ้เนี่ยอดีตพี่สะใภ้ย้ายออกไป
อืม
แต่ก็มีข้อแม้อยู่เหมือนกันว่าต้องทุบส่วนผนังห้องนอนของอดีตพี่สะใภ้เพราะเธออ้างว่าเธอเนี่ยสร้างเอาไว้
อืม อืม
เธอจ่ายไงก็ต้องทุบทิ้ง ซึ่งทางฝ่ายของคุณแม่ก็บอกว่ามีการทุบผนังออกตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเหลือแค่วงกบประตูแล้วก็วงกบหน้าต่างให้อีกฝ่ายเนี่ยมาเอาไป แต่ทีนี้กำแพงห้องนอนที่ที่เขาทุบเนี่ยนะเป็นกำแพงห้องนอนของคุณแม่ชั้นล่างที่กั้นระหว่างห้องอดีตพี่สะใภ้แล้วก็ห้องของคุณแม่
อืม อืม
เขาก็เลยมองว่าก็เนี่ยมันก็เป็นส่วนของฉันด้วยก็เลยไปทุบแบบนี้นะฮะ
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่อดีตพี่สะใภ้พาชายสองคนมาทุบทำลายกำแพงตามที่เห็นนะครับ ทำให้ทรัพย์สินภายในห้องนอนของคุณแม่เนี่ยพังเสียหาย
ออกไปเลย ไม่รับแจ้งที่เจ้าของบ้านใครบอกให้มาทำ ใครมีหน้าที่ให้มาทำ
เละเทะไปหมด นี่คืออดีตพี่สะใภ้นะฮะคนนี้นะครับ
อ้าว
ค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนั้นไม่มีคนอยู่ในบ้าน
คุยกันแล้วเรื่องอะไร คุณอยู่บ้านไหนคะหนูแจ้งความแล้วค่ะอยู่นี่แหละค่ะ
พวกเธอจึงไปร้องเรียนแล้วก็ต้องการให้มีการดำเนินคดีไป
เอออยู่นี่แหละ
อืม
ฟังเสียงผู้เสียหายครับ
ลักลอบเอาเอกสารของแม่นะคะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนโฉนดที่ดินผืนนี้ และก็ทำหนังสือมอบอำนาจขึ้นมา เซ็นเป็นลายเซ็นคุณแม่ ส่งไปที่ตำบลหนองแวงควง เพื่อจะขอออกทะเบียนบ้านขอออกบ้านเลขที่ตรงตรงนี้ ซึ่งมันเป็นที่ต่อเติมมันไม่ใช่บ้านเป็นหลังและไม่ได้มีห้องน้ำแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาไปทำได้ยังไงถ้าพวกหนูไปขัดขืนไม่ทัน เขาก็ทำได้
อืม
ลูกสาวของนางหวดนะครับคุณยุพาพรก็บอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่อนุญาตให้มีชื่ออดีตพี่สะใภ้อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับเนื่องจากถ้าเกิดเอาชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์จะส่งผลให้อดีตพี่สะใภ้พ้นจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสำเร็จทันที ขณะที่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นจะดำเนินคดีในสองข้อหานะครับก็คือหนึ่งบุกรุกเคหสถานผู้อื่นและทำลายทรัพย์สินให้เกิดความเสียหายและสองปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม ซึ่งหลังจากรับคำร้องทุกข์กล่าวโทษไว้แล้วก็จะส่งเอกสารปลอมไปตรวจสอบลายมือเพื่อตรวจพิสูจน์ที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนก่อนนะครับจึงจะเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหาไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้โหแม่ แม่ผัวลูกสะใภ้แบบนี้ไม่น่าจะจบสวยเท่าไหร่นะครับผมมาสู้กันเต็มที่แล้วครับ
อืม ครับ